สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปให้รับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับมีรายงานจากสื่อกอสซิปของฝั่งสเปนครับมีการระบุออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มที่จะมีการทำงานการมองหาตัวแทนโมเมดซาร่าเอาไว้แล้วนะครับซึ่งซาร่าเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมไปในลีกซาอุนะครับที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มีข่าวเต็มไปหมดฮะอย่างเช่นในรายของพวกเอ็มบัปเป้บ้างนะครับเคียซ่าบ้างยารอดโบเว่นบ้างนะครับล่าสุดก็เป็นโรดิโก้ปีกอายุน้อยของทางเรอัลมาดริดที่ก็อยู่ในข่ายที่เชื่อกันว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็พร้อมที่จะพิจารณาการดึงตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในรายของโรดริโก้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยโรดริโก้ก็ถือว่าเป็นแข้งคนสำคัญของเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณเนี่ยก็น่าจะสูงพอสมควรประมาณสักหนึ่งร้อยล้านยูโรได้ถ้าเกิดลิเวอร์พูลต้องการนะครับส่วนเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับก็มีรายงานจากสื่อของฝั่งฮอลแลนด์นะฮะได้มีการระบุว่าตอนนี้ถ้าเกิดเอริก เทนฮากเนี่ยไปไม่รอดนะครับในเรื่องของการคุมทัพสโมสรแมนยูนะครับแมนยูเนี่ยก็ได้มีการวางเป้าหมายในการดึงผู้จัดการทีมรายใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คืออาร์เน่ สล็อตนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของทางเฟนูร์ดนะฮะเข้ามารับงานต่อจากเอริก เทนฮากทันทีนะครับช่วงนี้กระแสผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเนี่ยก็ร้อนแรงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเทนฮากกับแมนยูเนี่ยผลงานในช่วงต้นซีซั่นไม่ดีนะครับแล้วก็จะมีข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือรายใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีซีดานนะฮะแล้วก็มาในรายของสล็อตนี่แหละที่มีข่าวนะครับนอกจากนี้ครับแมนยูเนี่ยมีแผนการในการดึงนักเตะรายใหม่ในช่วงมกราคมนะครับในการเข้ามาเป็นตัวรุกรายใหม่เป็นตัวริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็มีเรื่องของลิสต์รายชื่อเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางนะครับสำหรับแนวรุกที่แมนยูเล็งกันเอาไว้ก็คือแซดนาบี้นะครับปีกตัวเก่งของบาเยิร์นที่แมนยูพร้อมทุ่มงบประมาณจำนวนเงินประมาณหกสิบล้านยูโรในการคว้าตัวแนวรุกรายนี้ในช่วงมกราคมนะฮะเข้ามาแก้ปัญหาเกี่ยวกับการทำประตูแล้วก็ตัวเลือกเกี่ยวกับตัวริมเส้นนั่นเองที่ซานโชแอนโทนีเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็แนวรับตัวกลางหรือว่าแนวรับที่มีความหลากหลายอย่างโคเซ่ กิเมเนสแนวรับของแอตมาดริดเนี่ยก็อยู่ในข่ายที่แมนยูให้ความสนใจด้วยนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะอาจจะอยู่ในระดับแบบร้อยกว่าล้านปอนด์ได้นะฮะถ้าเอาเม็ดเงินรวมกันนะครับในรายของเอวานโทนี่ครับศูนย์หน้าของทางเบรนท์ฟอร์ดก็เตรียมเรื่องของการย้ายทีมได้เลยนะครับล่าสุดมิลเลอร์บอกว่าตอนนี้มีหลายๆทีมในอังกฤษครับที่สนใจดึงตัวโทนี่ไปใช้งานนะฮะในช่วงตลาดช่วงมกราคมนะครับหลักๆเนี่ยก็มีเชลซี อาร์เซนอล ท็อตแนมสเปอร์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน ราคาค่าตัวของโทนี่อาจจะอยู่สักประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ได้ครับที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกระแสของทางเชลซีมีรายงานกันออกมาจากสื่อกอสซิปในอังกฤษแล้วก็จากฝั่งของเยอรมันนะครับ มีการระบุว่าทางเชลซียังมีการมองหาเกี่ยวกับแนวรุกเพื่อเข้ามาเพิ่มเติมในเรื่องของตัวเลือกการทำประตู แล้วก็ตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกให้มันมีความเข้มข้นคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งรายล่าสุดที่เชลซีมีข่าวเชื่อมโยงก็คือมูโกโก้นะครับ ซึ่งเป็นแนวรุกอายุน้อยของทางดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าทางเชลซีเนี่ยก็เตรียมดำเนินการทันทีในช่วงตลาดรอบหน้านะครับ ค่าตัวของมูโกโก้เนี่ยน่าจะไม่แพงเกินไปนะครับ ไม่น่าจะเกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรได้ ตามรายงานข่าวกอสซิปที่มีการเล่นกันออกมา โอเค นี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ